เคยไหมครับ เวลาต้องตัดสินใจจะควบรวมกิจการ ร่วมทุน ทำ IPO หรือแม้แต่ Spin Off ธุรกิจใหม่ คุณรู้สึกไม่แน่ใจเลยว่า ราคาที่คุยกันมันเหมาะสมแล้วจริง ๆ หรือยัง
หรือบางคนก็อาจสงสัยจริง ๆ แล้ว ธุรกิจของฉันควรมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ รายได้ก็ดีกำไรก็มา แต่ทำไมเวลาไปคุยกับนักลงทุน กลับได้ราคาต่ำกว่าที่คิดเสมอ
นั่นแหละครับ คือกับดักของการประเมินมูลค่ากิจการแบบมองไม่รอบด้าน เราเห็นมาเยอะแล้วครับ บริษัทที่ตีมูลค่าพลาด แล้วส่งผลกระทบต่อการเติบโตอีกเป็น สิบ ปี
ใช่ค่ะ ขอยกตัวอย่างกรณีสมมุติหนึ่งให้ฟังค่ะ บริษัท Novatech Holdings กำลังจะร่วมทุนกับพันธมิตรญี่ปุ่น ฝ่ายโน้นเสนอราคาประเมินกิจการไว้ที่ แปดร้อย ล้านบาท แต่ ซี อี โอ กลับรู้สึกว่าธุรกิจตัวเองน่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้น พอไม่ได้เข้าใจวิธีประเมินจริง ๆ ก็ปฏิเสธไป ปีต่อมา บริษัทคู่แข่งได้ดีลนั้นไปและโตแบบทวีคูณ แต่ Novatech ยังยืนอยู่ที่เดิม
หรืออีกกรณีหนึ่งครับ สมมุติว่าบริษัท Phoenix BioCare จะ Spin Off ธุรกิจเทคโนโลยีออกมาเป็นบริษัทใหม่ แต่ใช้วิธีประเมินตามสินทรัพย์ ซึ่งไม่สะท้อนศักยภาพรายได้ในอนาคตทำให้ IPO ที่หวังจะระดมทุนได้ ห้าร้อย ล้าน จบที่ระดมทุนได้แค่ ร้อยยี่สิบ ล้าน เงินไม่พอจะสร้างอนาคตที่วางไว้
ตรงนี้แหละค่ะ ที่ผู้บริหารต้องเข้าใจว่าการประเมินมูลค่ากิจการ มันไม่ใช่แค่เรื่องบัญชีหรือสูตร แต่มันคือกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนธุรกิจ จะใช้ discounted cash flow จะเทียบกับ market multiple หรือจะใช้วิธี NAV หรือ adjusted book value ต้องเลือกให้เหมาะกับบริบท และเป้าหมายของดีลอย่างแท้จริงค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเข้าใจว่ามูลค่าของกิจการไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเรื่องของคุณค่าที่เราสื่อสารออกไปให้โลกธุรกิจเข้าใจ
อย่าให้การตีมูลค่าผิดพลาด กลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้โอกาสดีหลุดมือ หรือเสียเวลากับการเจรจาที่ไม่มีวันปิดดีลได้จริง
Omega Worldclass อยากชวนผู้บริหารเจ้าของกิจการ ซี เอฟ โอ และนักลงทุนทุกท่าน มาร่วมเจาะลึกกลยุทธ์การประเมินมูลค่ากิจการแบบทันเกม เข้าใจเครื่องมือและมองรอบทิศ
กับคอร์ส Corporate Valuation for M and A JV IPO Start Up Spin Off พร้อมผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ที่เคยวางแผนดีลระดับพันล้านมาแล้วนับไม่ถ้วน
อย่าลืมนะครับ เพราะมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจคุณ จะกลายเป็นพลังที่ผลักดันองค์กรให้เติบโตทวีคูณ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า